ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมีความชำนาญมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่เจ็ดเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ เมื่อครู่ที่ได้กล่าวว่า มีบุคคล ซึ่งต้องบอกว่าอยู่ในลักษณะของมิจฉาชีพ แต่ว่ามีความอยู่ยงคงกระพัน ทั้งหลับทั้งตื่น ไม่มีใครสามารถยิงออกได้ ถ้าหากว่าพวกเราสงสัยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อาตมาเคยคุยกับ เสือปล้นเก่าท่านหนึ่ง ซึ่งก็มีประสบการณ์เรื่องของการอยู่ยงคงกระพันเช่นนี้ คือเสือวง ถามบอกว่าลุง ลุงทำอย่างไรถึงเหนียว เสือวงบอกว่าไอ้หนู ว่างเมื่อไรต้องภาวนาทันที ถามต่อไปว่า ทำไมลุงถึงต้องภาวนาขนาดนั้นด้วย เสือวงบอกว่า พลตะเวนจะตามมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าเราเผลอโดนเขาแอบยิงก็ตายฟรี เพราะฉะนั้นว่างเมื่อไหร่ต้องรีบภาวนา สร้างกำลังใจของเราให้ดีไว้ เมื่อถึงเวลาจะได้ป้องกันตัวเองได้รักษาตัวเองได้ นั่นคือการปฏิบัติของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นเสือปล้น เป็นมิจฉาชีพ เป็นผู้กระทำผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม แล้วถามว่าทำไมถึงอยู่ยงคงกระพันได้ ก็เนื่องเพราะว่าช่วงที่เขาภาวนา ศีลทุกสิกขาบทของเขาบริสุทธิ์บริบูรณ์ เรื่องของโลกิยะอภิญญาถ้าเรารวบรวมกำลังใจได้ ก็สามารถ ที่จะเข้าถึงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ง่าย เมื่อได้ฟังดังนี้แล้วพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้ถือศีลปฏิบัติธรรม จะเห็นได้ว่า จากคำตอบของเสือวงที่ว่ามาว่าว่างเมื่อไรต้องภาวนา เราทำอย่างเขาได้หรือไม่ ถ้าหากว่าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมการปฏิบัติของเราถึงไม่ก้าวหน้า แต่ขณะเดียวกันถ้าทำได้แล้วการปฏิบัติไม่ก้าวหน้า ก็ขึ้นอยู่กับสองประการ คือหนึ่งเราทำเกิน สองเราทำขาด การทำเกินในพุทธศาสนานั้นตัวอย่างมีท่านเดียวคือพระโสนโกริวิสสเถระ เดินจงกรมจนเท้าแตก เมื่อเท้าแตกเดินต่อไม่ได้ก็ใช้วิธีคลานไป เมื่อคลานจงกรมจนหัวเข่าแตกฝ่ามือแตกไปต่อไม่ได้ก็นอนลงกับพื้น และเอาคางเกาะพื้นค่อยๆดึงตัวเองไป นั่นคือบุคคลเดียว ที่ทำความเพียรเกิน เพราะเราทั้งหลายแปลว่าทำความเพียรไม่พอคือทำขาด ถ้าถามว่าทำเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ ก็ต้องเอาคำพูดของหลวงพ่อวัดท่าสุงที่บอกว่า ต้องส่งอารมณ์ให้ได้ทุกวินาทีอย่าให้ความดีคลาดไปจากใจ แต่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายรู้สึกว่าตึงเกินไปเครียดเกินไป ก็เอาอย่างที่อาตมาเคยทำ ก็คือเช้ามืดภาวนาให้อารมณ์ใจทรงตัว ตั้งมั่น ทบทวนศีลทุกสิกขาบทว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วก็ออกไปทำการทำงาน เมื่อปะทะกับสิ่งต่างๆที่เป็นรักโลภโกรธหลงกำลังใจเริ่มตกต่ำ ช่วงกลางวัน เมื่อพักเที่ยงก็รีบกินอาหาร ซึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที เอาเวลาที่เหลือ สี่สิบห้า นาทีมาภาวนา พอปะทะกับรักโลภโกรธหลงไป ใกล้จะหมดวันรู้สึกว่ากำลังไม่พอ ก็พอดีเรามาภาวนาช่วงค่ำของเราต่อ เปรียบเสมือนกับเราจุดเทียนขึ้นตอนช่วงเช้าหนึ่งดวง ความสว่างส่องมาก็คงไม่เกินกลางวัน เราก็ต้องจุดเทียนตอนกลางวันหนึ่งดวง เพื่อให้แสงสว่างไปประสานกับช่วงเช้าและแผ่ออกไปช่วงเย็น แต่ว่าเลยช่วงเย็นไปเราก็มีกำลังไม่พอมีความสว่างไม่พอ ก็ต้องจุดเทียนตอนเย็นอีกหนึ่งดวง เพื่อแผ่มาประสานกับดวงตอนกลางวัน และส่งกำลังต่อไปเพื่อให้ข้ามคืนให้ได้ ก็แปลว่าอย่างน้อยๆในแต่ละวันเราจะต้องมีเวลาในการภาวนา สักสามครั้งใหญ่ๆด้วยกัน เราถึงจะรักษาอารมณ์ใจของเราเอาไว้ได้ ถ้าเรารักษาอารมณ์ใจไว้ไม่ได้ความก้าวหน้าในการปฏิบัติไม่มี เราว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็นับหนึ่งทุกที เหมือนกับคนขึ้นบันไดไปแล้วก็ลื่นตกลงมา เดินใหม่เมื่อไหร่ก็เริ่มหนึ่งสองสามแล้วก็ตกลงมาใหม่ เราจึงต้องพยายามหนึ่งสองสามพอหมดแล้วก็สี่ห้าหกต่อหมดแล้วก็เจ็ดแปดเก้าต่อไป ก็คือการที่เราปฏิบัติภาวนาตามระยะเวลาในแต่ละวัน ดังที่ได้บอกกล่าวมา โดยเฉพาะต้องทบทวนศีลทุกสิกขาบทให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ล่วงละเมิดศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นละเมิดศีล ไม่ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นละเมิดศีล เมื่ออารมณ์ใจทรงตัวแล้วถ้ามีเวลาเหลือไปต่อไม่ได้ ก็ให้คลายอารมณ์ออกมาพิจารณาในวิปัสสนาญาณ ซึ่งก็ไม่ต้องดูอะไรมาก แค่ดูว่าสรรพสิ่งทั้งหลายซึ่งมีตัวเราเป็นต้นเป็นประธาน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางสลายไปในที่สุด ไม่มีอะไรเป็นตัวตนให้ยึดถือมั่นหมายได้ ถ้ารู้เห็นอย่างชัดเจนจริงๆ กำลังใจเราก็จะถอนออกจากการยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเรา ในเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายคนอื่น ไม่ยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เราก็จะมีโอกาสหลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพาน ลำดับต่อไปก็ให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ทุกคนค่อยๆคลายสมาธิมานะจ๊ะ รักษาความรู้สึกส่วนหนึ่งของเราไว้กับการภาวนาหรือภาพพระของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป